DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
เจาะลึกนะคะหุ้นรายตัวในตลาดหุ้นฮ่องกงกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดยังมีปัจจัยเสี่ยงเยอะเลยนะคะ สัปดาห์นี้หุ้นรายตัวเราจะเล่นฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงดีนะคะ มีตัวไหนที่คัดสรรกราฟมาให้แล้วบ้างคะ
คือตอนนี้คือผมมันเป็นภาพของการ rebound นะครับ เพราะฉะนั้นคือในระยะสั้นเราอาจจะกลับทางมาเป็นลักษณะของฝั่งซื้อ call เก็งกำไรกันก่อนก็ได้นะครับ แต่ตัวที่เราเลือกเนี่ยเราอยากให้ดูใน phase ถัดไป ถ้าเกิดเป็นภาพของการ rebound แล้วมันไม่ไหวเกิดสัญญาณการกลับตัวลงหรือการทำ new low นะครับ รหัสนะครับ1299 ก็คือตัวประกันของ AIA นะครับตัวนี้เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดฮ่องกงนะครับ เพราะฉะนั้นคือเมื่อ rebound แล้ว rebound ไม่ไหวเกิดสัญญาณการกลับตัวเนี่ยเราคิดว่ากลุ่มประกันในช่วงนี้เนี่ยจะมีลักษณะของการกดดันทางแรงขายให้เขาราคามันพลิกกลับมาได้ เพราะฉะนั้นคือก็หาจังหวะเป็นลักษณะของหาจังหวะซื้อ put นะครับ โดยระหว่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรซื้อ call ในตัวอื่นพลางๆไปก่อนจนมันหมดการ rebound นะครับ เพราะฉะนั้นคือลองเช็คในส่วนของ AIA นะครับ แล้วก็ support นะครับที่สำคัญนะครับ 78 เหรียญกับ 76 เหรียญ ถ้า 2 แนวนี้เนี่ยเอาไม่อยู่แล้วหลุดลงมาก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการที่กด short ตามครับ
เพราะว่าดูจากกราฟแล้วถ้าเกิดหลุดแล้วเปิดกว้างพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ คือต้องบอกพี่แล้วบอกพี่หมวยแล้วก็บอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าคือจริงๆแล้วอ่ะภาพของตลาดฮ่องกงเองนะครับหรือแม้แต่ของทุกที่เองอ่ะยังไว้วางใจไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามัน rebound จากการที่มันลงมาแรง เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติเขา rebound แล้วเขาไม่สามารถจะปรับเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ครับทุกครั้งที่เกิดสัญญาณการกลับตัวลง หรือทุกครั้งที่เกิดการทำ new low เนี่ยมันจะมีแรงขายสวนออกมาทันทีนะครับ อย่างกรณีถ้าตอนนี้1299เองนะครับถ้าสมมติเราดูจากกราฟเนี่ย ถ้าสมมติตั้งแต่เช้าเนี่ยภาพมันก็ rebound จริง แต่พอ rebound เสร็จปุ๊บมีแรงขายกดลงมาทันที เพราะฉะนั้นคือมันก็จะเป็นอย่างที่เราอธิบายก็คือว่าสถานการณ์ยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้จนแบบว่าโอเคกลับมาเล่นฝั่ง bull ฝั่ง call เต็มที่ยังไงเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณในลักษณะของการที่ว่ามันย่อลงจบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟัง ซึ่งถ้าผมประเมินก็คืออาจจะจำเป็นที่จะต้องรอจนความชัดเจนของเฟดออกมานะครับแล้วเราถึงจะค่อยกลับมามองกันว่าโอเค ในลักษณะของฝั่งลงจบสิ้นหรือยังครับผม
ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นานๆจะแนะนำพุทธทีนะคะ แต่ก็ดูจากทรงกราฟแล้วเนี่ยนะคะ มีความเสี่ยงที่จะหลุดนะคะ ก็คือตัวของประกัน AIA นะคะ ก็เปิดกว้างพอสมควรสำหรับ กรอบด้านล่างที่จะเป็นแนวรับนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สัปดาห์นี้แนะนำนะคะ เป็นการเล่นในฝั่งขาลงพุทนะคะ หุ้นที่อ้างอิงในตลาดฮ่องกงนะคะ เป็น DW ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงค่ะ AIA 28P 2305A ค่า gearing 6.9 sensitivity 0.11 นะคะ ตลาดยังคงเป็นเพียงแค่การ rebound นะคะ แล้วก็ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงอยู่ในฝั่งของฮ่องกงนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะก็เก็งกำไรกันด้วยความระมัดระวัง แต่ยังไงก็ตามจะมอนิเตอร์อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะ สามารถเลือกหุ้นได้อย่างถูกตัวนะคะ แล้วก็เก็งกำไรได้อย่างเหมาะสมนะคะ ก็ติดตามนะคะ การวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ได้เช่นกัน รวมไปถึงบทวิเคราะห์นะคะ ที่เป็น paper นะคะสามารถที่จะรับได้ฟรีทาง Line @thaidw หรือสแกน QR Code ได้เลยนะคะ รวมไปถึงติดตามตาราง gearing ได้ทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ